นี่
ช่างไฟบรรลัยกัลป์ครับวันนี้ ซ่อมแอร์ครับ
สายตบแตบตบแตบนะครับโอ้โหรอยไหมนะครับ
อาการเป็นยังไงครับช่าง
สายมันปากันใช่ครับ
ลูก
ราง รางน้ำทิ้งมันบีบสายให้มันขาด
เห็นจุดแล้วนะครับ
เห็นนะครับเห็นแล้ว เห็นตัว
เสียง
ตัวปัญหาแล้ว
ลูกค้าบอกว่าเสียงดังแต๊บแต๊บแต๊บ <laughs> เจอแล้วนะครับ สายอันนี้คือน่าจะมีการเปลี่ยนมาแล้วข้างหนึ่งนะครับ มี
มีรอยพันเยอะนะ
การจำใหม่นะครับ แล้วก็เครื่องนี้เอาใจยากนิดนึงนะครับ จับนิดเดียวนี่ น่าจะ เสียอาการนะครับผม จับแรงไม่ได้ครับ
ที่จริงที่จริงผมว่ามันต้องใส่ ข้อหดนะ เนาะ
เออ
ข้อหดนะ
ท่อหด แต่ว่าเราไม่ได้เอามานะครับ
โอ้ของเก่าที่เขาต่อไง นี่เขาจะเทพัน
ช่างเว้นจัดให้นะครับผม บรรลัยการช่าง
ใหม่
ใหม่แต่ว่าบ่เป็นหยังบ่
ว่าเป็นอย่างนั้นบ่ครับ
บ่ได้สอดแห้งเนาะ
ในตัวมันยังมอเตอร์ยังบ่ใหม่เนาะ ยังบ่ช็อตช็อตไป สายมันบ่ใหม่
เครื่องนี้นะครับ ทำการล้างนะครับ ช่างเข้ามารีโนเวทบ้านนะครับผม แล้วก็ทำการล้างเรียบร้อยแล้วก็เก็บรางข้างหลังนะครับ เก็บท่อน้ำยาข้างหลัง เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าแอร์เครื่องนี้มันผมเสนอเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาว่า รอก่อน
ลองเซตคู่ใช้ใช้ไปก่อน
อืม ถ้าเปลี่ยนก็ตัวละหมื่นได้อยู่ อุปกรณ์ก็มีครบแล้ว ห้องนี้น่าจะใช้เป็น หมื่นสอง บี ที ยู นะครับ
อืม
แต่ใช้ เก้าพัน ไปก่อน พอดี เจ้าของบ้านเอาตังไปทำบ้านหมดนะฮะ เลย เลยลืมแอร์
ลืมเอง
ช่างไฟบรรลัยการก็เลยมาแก้ให้นะครับ
มีรอยกัดอย่างนี้เหมือน สายเปื่อยหมดแล้วครับ
สายเปื่อย มันดอวะ
นะ ก็จะปวกเจาะนี่แหละ
อืม ปวกเจาะนะครับผม ไม่ปวกก็หนูนะครับ
อืม
ไม่ ไม่หนูก็มด
น่าจะเป็นมดนะตาดูนี่แบบนี้
เรียบร้อยครับ เห็นจุด นี่ครับ เก็บงานเนียบนะครับ ช่างแว่น
ชัวร์
หารอยรั่วเกือบตายครับเมื่อวาน ผมนึกว่าล้างแอร์เสร็จแล้วก็มาปั๊มน้ำยาเข้าแล้วก็เสร็จนะครับ แต่มีการรั่วอีกครับ หัวใสบ่หัวเนาะ เฮาไล่ขันเมดเลย เฮาเปิดล่างขันเลยเมื่อวาน
สี่สี่จุดเลยว่ะ
อืม ล่างก็ขันเทิงก็ขัน ก็ยังหัวเนาะ ถ้าว่าอั่นปิดแอร์พี่ ปิดแอร์ปุ๊บโลดแรงดันมันขึ้นเนาะ
อ่าแรงดันน้ำยาดูด
มันเลยเป่าบัดนี้ ฟูดโอ้ สี่โมงเลยเมื่อวาน
จากที่เรียกไปหนึ่งไปสองไปสามบ่
เออ เดี๋ยวรอดูนะครับ ตอนเสร็จจะเป็นยังไง นี่ก็ พันสายเข้าเหมือนเดิมนะครับ การช็อต อ่าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ช่างเว้น นี่ฮะ
วิ่งมาได้กัน
ช่างเฟช่างเว้นบรรลัยกัลป์นะครับ มาแก้ แอร์นะครับ
ต้อง
สายขาด สายขาดใน ชิวๆ มันนิวยอร์กนะครับ ไปแล้วครับ เก็บงานแล้ว หายแล้วนะครับผม เงียบกริบนะครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับพี่ ข้างในมี สายขาดข้างในนะครับ เป็น น่าจะเป็นมดกัดหรือไอ้พวกหนูพวกมดพวกปลวกนะครับ เงียบแล้ว พวกผมพันสายให้ใหม่แล้วครับ